สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านบุฟเฟ่เนื้อพรีเมียมที่ผมมาหลายครั้งแล้วนะครับทั้งมากินเองแล้วก็มาถ่ายให้ดูสาขาที่แล้วผมไปสาขาเลี่ยงเมืองปากเกร็ดถนนสามัคคีนะครับแต่ว่าเขามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ชิครีพับลิกรามอินทรานี่คือ Haris' พรีเมียมบุฟเฟ่ครับเป็นร้านบุฟเฟ่ฮาลาลที่รวบรวมเนื้อคุณภาพมีทั้งเนื้อไทยเนื้อออสเนื้อญี่ปุ่นนะครับมีปิ้งย่างชาบูด้วยใครที่เป็นสายเนื้ออยากแนะนำจากใจจริงมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับบุฟเฟ่มี3ราคานะครับมี799 899และ1299นะครับรวมน้ำขนมหวานและเครื่องดื่มกินได้ไม่อั้น2ชั่วโมงเต็มและนอกจากเนื้อแล้วยังมีซูชิซาซิมิซีฟู้ดสดใหม่แล้วก็เมนูพิเศษอีกหลากหลายเมนูนะครับที่เน้นความพรีเมียมราคาหลักร้อยถึงหลักพันนิดๆเท่านั้นเองนี่คือบางส่วนของเมนูที่ร้านนะครับวันนี้เรากินในราคาแพงสุดเลย1299เนี่ยมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นชุดซาซิมินะครับแค่ชุดนี้ก็เกินราคาบุฟเฟ่ไปแล้วนะครับยังไม่ถึงเนื้อเลยซาซิมิซูชิที่นี่เขาทำถึงมากๆในเซตนี้ก็จะประกอบด้วยแซลมอนทูน่าฮามาจิกุ้งหวานไข่หวานอิคุระปลาหมึกปูอัดและโฮตาเตะของสดมากครับใครไม่กินเนื้อก็มากินได้นะครับซาซิมิก็คุ้มแล้วแล้วก็จะมีพวกซูชิต่างๆนะครับถ้าเราสั่งเยอะเนี่ยเขาจะจัดเสิร์ฟให้เป็นถาดไม้ยาวๆแบบนี้เลยมีซูชิอิคุระหรือว่าไข่ปลาแซลมอนนั่นเองซูชิโฮตาเตะลาวานะครับอันนี้เป็น toast อุนางิเปลี่ยนจากข้าวเป็นขนมปัง toast อูนิโอโทโร่นะครับเป็นไข่หอยเม่นกับท้องปลามากุโระแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อวากิวที่สลับ layer กับอะโวคาโดส่วนอันนี้คืออูนางิ layer นะครับแล้วก็มีซูชิปลาไหลแบบธรรมดาซูชิยังมีอีกเยอะเลยนะครับซูชิแซลมอนที่นี่เขาปั้นซูชิได้สวยมากเลยนะครับมีซูชิทาโกะหรือว่าหนวดหมึกยักษ์ซูชิฮามาจิซูชิโฮตาเตะวากิวนะครับแซลมอนอิคุระวากิวอิคุระให้ดูพวกของเรียกน้ำย่อยก่อนละกันก่อนที่จะไปเนื้อต่างๆนะครับอันนี้เป็นวากิวคัตสึนะครับเป็นเนื้อชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังทอดกินกับซอสซารุนะครับเนื้อนุ่มแป้งบางกรอบอันนี้อร่อยมากนะครับแล้วก็จะมีกุ้งดองกับแซลมอนดองซีอิ๊วมีปูม้าดองอันนี้เป็นกุ้งโบตันราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอารมณ์เหมือนกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่ากุ้งนี้อร่อยกว่ากุ้งขาวนะครับมันนุ่มหวานตัดกับน้ำจิ้มเปรี้ยวแซ่บมียำแซ่บนะครับทั้งยำแซลมอนยำทูน่ามีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็นี่เป็นสูตรพิเศษของ Haris คือยำแซลมอนน้ำปลาร้าครับเป็นน้ำปลาร้ารสชาติเข้มข้นคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นมีกลิ่นปลาร้านัวๆอันนี้เป็นชุดหอยนางรมทรงเครื่องนะครับก็คือจะมีน้ำพริกเผาหอมเจียวหน้าที่เราก็แค่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแล้วก็กินได้เลยครับหอยตัวใหญ่ดีแล้วก็สดมากส่วนอันนี้เป็นหอยนางรมเกาหลีครับเขาจะหยอดซอสพอนสึแล้วก็ซีฟู้ดมาให้แล้วนะครับตัวก็ขนาดพอดีคำซดไปแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเมนูพิเศษที่เชฟกำลังเดินมาเสิร์ฟนี่ก็คือวากิวอูนิ smoke truffle sauce นะครับเป็นวากิวห่อข้าวคำเล็กๆ top ฟัวกราแล้วก็ซอสทรัฟเฟิลแล้วก็รมควันจากไม้ซากุระคำนี้จะมีหลายองค์ประกอบให้รสชาติที่ซับซ้อนและกลิ่นหอมรมควันไม้ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับส่วนอันนี้ก็ไฟลุกมาเลยนี่คือเอบิเทปันชีสครับเป็นกุ้งเอบิเสิร์ฟในกระทะร้อนแล้วก็มีชีสเยิ้มๆโรยแป้งเทมปุระกรอบๆนะครับอันนี้เป็นวากิวภูเขาไฟฟัวกราครับเนื้อวากิว burn มานิดหน่อย top ด้วยฟัวกราชิ้นโตแล้วก็จะมีเนื้อวากิวส่วนสันไหล่วางบนใบโอบะแห้งนะครับเวลาเอาไปย่างเนื้อมันจะนุ่มชุ่มฉ่ำและหอมกลิ่นใบโอบะ มากๆ แล้วรสชาติเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนนะครับมันจะอบอวลอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีข้าวด้งด้วยนะครับไม่ใช่หมูชาชูนะนี่เป็นเนื้อชาชูครับถ้ายังไม่หนำใจก็สั่งมาเพิ่มได้เลยครับเนื้อชาชูกระทะเพิ่งเคยกินเหมือนกันนะมันเป็นเนื้อรมควันนะครับรสชาติเข้มข้นมากๆแล้วก็อันนี้แนะนำติดดาวไว้เลยครับเป็นเล้งเนื้อฮะเขาจะใช้กระดูกอ่อนซี่โครงต้มเปื่อยแล้วก็ปรุงรสให้เปรี้ยวแซ่บถึงใจสุดๆนะครับแล้วก็จะมีคานิมิโซะนะครับอันนี้เป็นมันปูย่างร้อนๆรสชาติหอมมันสุดๆกับหอยเชลล์โฮตาเตะย่างเนยถ้าไม่ใช่บุฟเฟ่เนี่ยผมเคยไปเจอตามตลาดตัวละ69 บาทนะครับนี่สั่งได้ไม่อั้นเลยถ้ากินไหวนะครับมาดูกันที่ไฮไลท์เลยนะครับเตาถ่านพร้อมผักสดเอาไว้กินกับเนื้อย่างอย่าลืมสั่งนะครับขาดไม่ได้เลยเนื้อทั้งหมดวันนี้พร้อมแล้วครับตัวแรกเป็นเซตวากิวพรีเมียมที่รวบรวมเนื้อวากิวส่วนต่างๆที่ให้ texture รสสัมผัสที่แตกต่างกันนะครับทั้งสันไหล่ทาจิมะที่มีระดับมันแทรกนุ่มๆย่างให้สุกแบบ medium แล้วก็แค่โรยเกลือพริกไทยนะครับก็จะได้รสชาติธรรมชาติของเนื้อที่มันจะนุ่มละลายในปากส่วนอันนี้คือ striploin คาตานะนะครับชิ้นนี้จะมีมันตรงหัวรสชาติและกลิ่นของเนื้อจะชัดเจนกว่าจะไม่ได้นุ่มละลายแต่ว่าจะมี texture ให้เคี้ยวนะครับแล้วก็ชิ้นนี้เป็นส่วนของโทคุโจคารุบินะครับเป็นเนื้อส่วนซี่โครงนิยมมากที่จะมาทำปิ้งย่างแบบนี้นะครับเนื่องจากมีรสชาติที่นุ่มนวลมีไขมันและเนื้อเกือบเท่าๆกันเลยทำให้เวลาย่างเนี่ยต้องไม่สุกมากนะครับมันจะนุ่มละลายเช่นกันแล้วก็จะมีเนื้อเต่าพรีเมียมสำหรับคนที่อยากได้รสสัมผัสเนื้อเป็นชิ้นๆแบบสะใจแบบนี้นะครับคือร้านนี้เขาดังเรื่องเนื้อนะถ้าเกิดคนชอบเนื้อมากินเนี่ยยังไงผมก็ว่าคุ้มนะครับหลายตัวที่เขาเอามาจัดอยู่ในบุฟเฟ่เนี่ยถือว่าเข้าใจถึงมากๆเลยเพราะมีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็เซตนี้มาเป็นดอกกุหลาบเลยครับเป็นเซตวากิว flower ครับเป็นเนื้อ top side กับอีกอันนึงเป็นพับนอกนะครับพับมาเป็นดอกกุหลาบแล้วก็อันนี้เป็นเมนูลับที่หากินได้ค่อนข้างยากนะครับเป็นไส้เนื้อตุ๋นอันนี้อร่อยมากเลยคือไส้เนี่ยเขาจะตุ๋นมาจนนุ่มแล้วละครับแต่ต้องเอาไปย่างก่อนให้มันเกรียมนิดๆมันจะหอมนุ่มอร่อยครับอันนี้ถ้าเปิดร้านขายข้างทางนะผมว่าคิวยาวเป็นหางว่าวแน่ๆนะครับสำหรับไส้ย่างที่นี่ใครชอบกินไส้ย่างก็อยากให้ลองเลยนะครับส่วนเซตนี้เป็นซีฟู้ดครับมีกุ้งแม่น้ำหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีปลาหมึกปลาดอลลี่แล้วก็หอยหมากครับทุกอย่างเน้นความสดใหญ่พรีเมียมคุณภาพก็จะไม่ต่างจากเนื้อเลยนะครับอย่างกุ้งแม่น้ำนี่ก็สั่งได้ไม่อั้นรับประกันความสดแล้วก็จะมีไซส์นี้ตลอดครับส่วนของหวานก็จะมีไอศครีมนะครับเป็นวาฟเฟิลโคนมีวานิลา two-tone แล้วก็ช็อกโกแลตครับไอติมอร่อยแต่ว่าโคนกรอบๆอร่อยกว่านะครับแล้วก็จะมี honey toast ด้วยที่หน้าตาและรสชาติละมุนละไมมากเอาจริงร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ที่เหมาะกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับคุณภาพเนี่ยมากี่ครั้งก็ประทับใจทุกครั้งเป็นร้านคุณภาพที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาลองด้วยตัวเองนะครับร้าน Haris' Premium Buffet สาขารามอินทราเปิดทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง3ทุ่มส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง4ทุ่มเลยนะครับพิกัดและรายละเอียดดูได้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ